ไปเที่ยว ตลาดนัดมือสองกันจริงๆแฟนยายจะไปขายของมือสองนะวันนี้พยากรณ์อากาศบอกฝนตกมันไม่ตก <laughs> เดี๋ยวมันตกมั่งไม่ตกมั่งอากาศไม่ดีก็เลยเออไม่ขายดีกว่าไปดูแต่แฟนยายไม่ไปนะไปกับข้างบ้านยายน่าเสียดายเนาะว่าจะเอาของเก่าไปขายสักหน่อยไปไปรอในระหว่าง <coughs> ในในระหว่างรอข้างบ้านแชะแชะหน่อยกุหลาบหน้าบ้าน <laughs> ยังไม่เห็นมาเลยเห็นไหมกุหลาบหน้าบ้านเราออกดอกแล้วลมเย็นหญ้าตั๊กแตนสวยไหมจะออกดอกแล้วโอ้สวยมากเลยดูแกะกินหลายๆตัวมันก็ดีที่ไม่ต้องตัดเลยยาเห็นไหมแกะนนคาโลนาออกฝักแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปทำน้ำมันคาโลนานี่คนถามว่ายายไม่มีเพื่อนมาเหรอยายมันอยู่ท้ายๆซอยไงเนาะบ้านยายเลยบ้านยายไปมีบ้านอยู่สามหลังอันนี้เข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในหมู่บ้านอันนี้มันก็มามามาเป็นซอยตันเลยไปทางนี้ก็มีบ้านอยู่สามหลังข้างบ้านยายแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งแล้วก็มีไปทางโน้นอีกหลังหนึ่งอยู่ไกลมากอยู่คนเดียวโดดๆเลยทางโน้นเป็นซอยตันนะคะ
Was kostet so eine Pflanze?
Ein Euro.
Ein Euro?
Ein Euro, ja? Ja. Das wohl. fünf, fünfzig, fünf nehme ich zwei mit. Ich nehme zwei.
Okay.
Ich habe nur zwei Euro. <laughs> Das muss sich doch lohnen, ne?
Eine zum Verschenken.
Reicht. Ein Euro für eine Erdbeeren.
Für eine Erdbeere.
<laughs> Zwei, Ingrid, nicht ein. Du nicht andere Sorten.
Und das so?
Und Rose, wie viel fragen noch?
Ja, wir haben schon eine gekauft.
Ja, nur fragen, nur fragen.
Zwei Pflanzen.
Wow.
Die kann ich da an den Balkon hängen.
Ja, ja.
Die mit, okay?
Dann nehme ich die noch mit hier.
Schönen Tag noch.
Ja, an Ingrid, anstatt Blumen dann hier.
Genau, In meine, hier am
Ja, ja,
Balkon. Zwei, vielleicht kann man auch drei mitnehmen, oder?
Mir egal.
Ist dir egal. Können wir die schon noch an? So, Chris, kriegen Sie noch zwei Euro.
Ja, zwei?
Ja.
Mit
Ja, ja.
Blaue oder grüne?
Nein, normale weiß, weiß, Blatttraube.
Weiß.
Aber sehr große.
Groß, große Trauben.
Ja,
Große Trauben.
Ja, sehr große.
Und hier, wie viel hier?
Die Stachelbeere.
Kostet?
Wie viel kostet?
Das ist sechs.
Sechs Euro. อืม วันนี้ ของน้อยมากเหมือนว่าฝนตก ยังไม่ตกเลย แต่คนเยอะมากเลย นี่เพื่อนๆ ไปได้เสื้อมา โอ้ยเสื้อเต็มเสื้อเต็มตู้เลย แต่เดี๋ยวแฟนยายไปขาย เดี๋ยวแฟนวันไหนแฟนยายไปขายยายจะไปหารื้อที่อันไหนที่ไม่ชอบเอาไปเอาไปไว้ขายด้วย ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะ นี่ดูดิเพื่อนๆห้ายูโร ไอเสื้อไอที่ยายใส่ไปเมื่อกี้ก็เจ้าเดียวกันห้ายูโร ไม่ถึงสองร้อยบาทอะดูดิ เห็นไหม เออ ได้เสื้อมาเดี๋ยวได้เสื้อมาฝากแฟนยายตัวหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าเขาใส่อยู่เออเขาใส่อยู่ เพื่อนเนี่ย เนาะ ห้ายูโรไม่ถึงสองร้อยบาทของแฟนยาย ไม่ถึงร้อย <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย เขาเขาใส่เขาไปลองดูเขาไปลองดูอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวยายถ่ายให้ดู ไปทำกับข้าวให้พี่เมินกินแล้วหนูมืดมาแล้วนะแต่ว่าจริงๆวันนี้ถ้าไปขายน่าจะขายดีนะคือร้านน้อยแต่คนเยอะ คนไปขายกลัวฝนเนาะแต่คนไปซื้อเขาไปแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เออไม่เป็นไรเนาะแต่ว่า คนขายนะมันต้องอยู่อยู่โน่นตลอดเนาะ เนี่ยเจ้านี้ขายถูก เขาเห็นยายเขาจำได้เลยยายใส่เสื้อไหนล่ะ ยายไปเก็บไหนแล้วตัวที่ยายใส่วันนี้ แฟนยายมาแล้วแต่ถ่ายให้ดู หล่อเชียว สวยไหม ขอบคุณครับอ่ะกี่เข่าขอบคุณครับอ่ะ โอ้ <laughs> ถอยอ่ะขอบคุณครับอ่ะ
Okay? Okay jetzt?
โอเค <laughs> ตกแล้วตกแล้วเพื่อนๆ <laughs> เออ เริ่มตกมาแล้วฝน เห็นไหม อากาศบ้าบอแต่ว่าหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ค่อยยังชั่วหน่อย ตกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่าไหร่เนาะ เนื้อแกะบดนะคะผสมเอ่อ เอ่ออะไรนะ เอ่อหอมไทยอะไรสารพัด นี่เสร็จแล้ว ทุกอย่างจากสวนเรานะคะ เนี่ยทุกอย่างจริงๆ นอกจากเครื่องปรุง เนื้อไก่กับไออกไก่กับเนื้อแกะผสมกัน เพราะอกไก่มันเอ่อมันไม่มัน แฟนยายก็เอามาปั่นมาบดรวมกันนะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงแล้วแต่เรายายบางทีก็ใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรลงไปนะยายไม่กินเนื้อแกะยายไม่กินนะของแฟนยายยายไม่กิน ฟักทองก็ของเราเองสลัดก็ของเราเองวันนี้น้ำมะเขือเทศนะคะ นี่ น้ำมะเขือเทศ เออ เพื่อสุขภาพจริงๆเลยจ้า ยายก็อุ่นของเหลือๆกินนะคะ นี่จะทำสาคูอีก นี่ พอดีสาคูมันเหลือ ที่แช่น้ำแล้วเนาะแล้วใส่มันก็เหลือเราจะทำอีก นี่เหลืออีกถุงนึง เพื่อนให้มาสองถุงเขาทำเรือเขาก็แช่แข็งไว้เนาะ โอ้ยเพื่อนๆดู ที่มันรอดอยู่ มันแดงแล้วหนึ่งลูก <laughs> สองสามลูกโอ้ยนู่นนู่นนู่น <laughs> ที่มันรอดมันเริ่มแดงแล้ว <laughs> อุ้ยนี่ลูกเบลอเลยเพื่อนๆเลยวันนี้ไปเห็นที่ตลาดเขาขายกิโลโอ้ยใหญ่ได้ถ่ายให้ดูเปล่า กิโลละเท่าไหร่นะ เดี๋ยวคิดก่อน กิโลละสองร้อยหกสิบบาท เพื่อนๆสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบเชอรี่นะคะ <laughs> ในสวนยายเยอะแยะทุกปี ดอก เมื่อตอนเช้ามันบานตอนนี้มันหุบหมดแล้ว